เทศบาลนครหาดใหญ่จัดโครงการส่งเสริมและก็พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาค่ะ โดยทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการศึกษา ครูพนักงานเทศบาลนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมอบรม โครงการส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 โดยทางด้านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ระบุค่ะว่าเทศบาลนครหาดใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของนวัตกรรมทางการศึกษา ที่ถือเป็นการนำแนวคิดวิธีการปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ที่ได้นะคะไปพัฒนาปรับปรุงหรือดัดแปลง ให้มีความเหมาะสมสอดคล้อง และก็สามารถนำไปใช้ได้จริง ในการจัดการศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาเพิ่มเติม รวมถึงการก่อให้เกิดประโยชน์และความสำเร็จสูงสุด ทั้งแก่ผู้เรียน ผู้ประกอบการพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลนครหาดใหญ่ ภายใต้วิสัยทัศน์ผู้บริหารท้องถิ่นเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุน ส่งเสริมความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และเตรียมความพร้อมรองรับการพัฒนาเด็กเยาวชน ให้ทันโลกยุค 4.0 รวมทั้งนำข้อมูลทางวิชาการมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อน เทศบาลนครหาดใหญ่สู่การเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ หรือหาดใหญ่ Learning City โดยโครงการนี้นะคะก็มีเป้าหมายที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเผยแพร่ผลงานทางการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา และพนักงานครูในระดับต่างๆ รวมถึงการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในการนำแผนขับเคลื่อนนะคะพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสงขลาสู่การปฏิบัติ และการศึกษาดูงานโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนะคะหรือว่า Education Sandbox จำนวน 4 แห่งด้วยกันค่ะ